สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Tienjary สะใภ้ไต้หวัน วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆทำหน่อไม้ถุงค่ะ คือหน่อไม้นี่เราสามารถมาแปรรูปเป็นหน่อไม้ดอง หน่อไม้ลวกแล้วก็ตากแดดแห้งเป็นแผ่นๆนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาทำให้เพื่อนๆชมค่ะ แล้วก็อีกเป็นหนึ่งวิธีค่ะ สามารถเก็บได้เป็นปีเลยเนาะทำง่ายๆแบบนี้ค่ะ แค่นำไปต้มแล้วก็ใส่ถุงนะคะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะทำทานประจำแถวบ้านเราก็ทำขายค่ะ แต่ว่าจะเป็นหน่อไม้ลวกหรือไม่มั่นใจค่ะ ยังไงก็ไปชมวิธีทำกันดีกว่าเนาะไปเลยค่ะ เห็นไหมคะหน่อไม้ ไอ้ที่สวยๆหน่อเล็กๆ แล้วก็เอาไปขายหมดเหลือแต่หน่อไม้หน่อใหญ่ๆค่ะ เดี๋ยวเราทำการปอกเลยเนาะเราก็นำมาใช้มีดค่ะแคะออกแบบนี้เนาะสไตล์ใครสไตล์มันค่ะถนัดแบบไหนก็ปอกแบบนั้นเลยกำข้างล่างนี้ไว้นะคะเขาเป็นเนื้อหน่อไม้เหมือนกันเนาะเราจะได้ไม่ต้องทิ้งเมื่อปอกเสร็จแล้วก็ให้เราทำการหั่นค่ะ ชิ้นเล็กใหญ่นี่ตามชอบเลยนะคะ หั่นทุกชิ้นค่ะ หั่นจนหมดเลยเนาะและไอ้หน่อยาวๆที่เราหั่นที่เขาเป็นป้องนะคะ เขาจะมีขาวๆอยู่ข้างในค่ะ ให้เราเอาน้ำล้างเขาออกนิดนึงนะคะ เขาจะได้น้ำเขาจะได้ไม่ขุ่นเนาะแล้วก็ล้างค่ะ แล้วก็นำไปต้มเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ยกขึ้นมาต้มเนาะต้มประมาณ 30 นาทีค่ะ ต้มให้เดือดนานๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาบรรจุใส่ถุงกันค่ะ เดือดครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการบรรจุถุงกันเลยค่ะเก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยค่ะ ถุงละแค่พอกินพอนะคะ เราไม่ได้ทำขายเนาะแล้วเราก็เอาน้ำใส่ถังแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใส่เอาถุงวางลงไปในถังเลยนะ แล้วก็ดึงให้เขาจมค่ะ เขาจะไล่อากาศออกเองเนาะจะได้ประมาณนี้ค่ะ มัดปากเลย ปากนี่เราก็แล้วแต่เราเลยค่ะ ม้วนม้วนม้วนเนี่ยทำแบบนี้จะเก็บได้เป็นปีเลยนะคะ เราอยากกินเมื่อไหร่เราก็ออกมากินได้เนาะ จะให้ดูใกล้ๆค่ะ กดลงไปในน้ำแบบนี้นะคะ เห็นไหม พออากาศออกแล้วเราก็ค่อยลวกปลายถุงแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะดูดแห้งสนิท จากนั้นเราก็ใช้หนังยางรัดเลยค่ะ
ทางที่ดีให้เพื่อนๆนะคะ มัดเสร็จแล้วก็เอาถุงมาใส่หนึ่งชั้นค่ะ แล้วก็มัดปาก จะเก็บไว้ได้นานกว่าค่ะ แต่อันนี้พี่จะกินแค่ประมาณเดือนถึง 2 เดือนเนาะ ก็เลยใส่ถุงแค่ชั้นเดียวค่ะ สรุปก็คือมัดหนึ่งชั้นเสร็จแล้วก็ใส่ถุงมัดอีกหนึ่งชั้น ทั้งหมดเป็นสองชั้นค่ะ
เดี๋ยวเราใส่ไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ ร้อน นี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ สามารถเก็บได้เป็นปีค่ะ ทางบ้านเราทำขายเนาะ แต่ว่าเขาจะเป็นหน่อไม้ลวกค่ะ เคยเห็นเขาขายอยู่ค่ะ แต่อันนี้เรามาอยู่ไต้หวันค่ะ หน่อไม้อะไรก็ได้เนาะ ทำแบบนี้ เคยทำประจำค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำตามดูนะคะ ถูกใจขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ช่วยกดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย